น่ากินมากมาก
เหรอคะ
ใช่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday.
อ่ะปิดไฟปิดไฟเร็ว
เอาปิดไฟเร็วเธอ
ไฟปิดไฟ
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. เอาอธิษฐานก่อนดิลูกเออ
อธิษฐานก่อน สาธุ
อ่ะ อธิษฐานว่าให้ประชา
ขอให้หนูเป็นเด็กดี เรียนหนังสือเก่ง
ได้ไหม เออเล่นเก่งๆเอาเป่าดิ เอาเอาอีก
เข้าไปในบ้าน
ๆเข้าใกล้
ได้ยังลูก
ได้ไหมได้ไหม
ๆอีกเป่าอีก
เย้
เออ เอา
เอ้ย
เอาไหมเอาเอาอีก
เอ้ย
เฮ้ย
เย้ มีความสุขมากๆนะคะเป็นเด็กดีนะลูก
มีความสุขมากๆนะประชาลูก แต่อันนี้ลงด้วยใช่ไหม ขอบคุณค่าได้เลยลูกเออพ่อตักให้เนี่ย
ขอบคุณ
แม่กินเลย
เห็นไหม ประชาอาจจะกิ้ว มาติ้งกันหน่อยแล้ว เดี๋ยวลูก ติ้งยังเออ
เยี่ยมเลยเหรอ โอ้ยกโป้เลย
อร่อยไหม
ร่อน อันนี้มาบ่ถือฟัง
Thank you.
ฉันคิวแล้ว แล้วจะบ่ถือฟัง
เอาแม่คนละตอน สุกแล้วมั้ง อร่อยไหมคะคุณยาย